ข้อยติดละเมิด การละเมิด การละเมิดเนื้อหาเป็นบางส่วน ข้อยก็รู้แล้วค่ะ พี่น้องคะ ที่เจ้าของทำคลิปยาว ทำคลิปยาว ทำคลิปสั้นเนาะค่ะเนาะ ในช่องของคุณคิดอะไรอยู่ แล้วก็ตัดไปเป็นคลิปเรียวใน ก็ตอบได้แค่แต่คอมเมนต์ เขาเจ้าบ่มารับชมคลิปให้แหม <laughs> ก็บ่ว่าเพิ่นดอกเนาะ ก็อย่าดอก เพิ่นบอกว่าให้ขยันทำคลิป ถึงว่าเพิ่นถึงบอก นั่นแหละจ้ะพี่น้องจ๋า กับอีกอย่างหนึ่งบัดทีนี้ ไปทักเขาเจ้า ไปทักเขาเจ้า เขาเจ้ากันว่า โอ๊ย เว้าหลาย <coughs> ขออนุญาต ขอกราบประทานอภัย หายากเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนเฒ่าคนแก่ สิไปเอาคลิปมาแต่ไสแม่นบ่ บ่ ที่เจ้าของทำคลิปยาว ทำคลิปยาว ทำคลิปสั้นเนาะค่ะเนาะ ในช่องของคุณคิดอะไรอยู่ แล้วก็ตัดไปเป็นคลิปเรียวใน ว่าให้ขยันทำคลิป และขอบคุณ ขอบคุณผู้ให้กำลังใจ ขอบคุณผู้มารับชมคลิป นั่นคือกำลังใจอันสุดแรงเกิด บัดนี้ฮู้แล้ว บัดนี้ มาฮู้แล้ว การลงคลิปน้อย การลงคลิปน้อย บ่ได้เด้อค่ะเด้อ ต้องทวีคูณขึ้น ทวีคูณขึ้นทุกวันทุกวัน ประมาณนี้ล่ะค่ะ ทำคลิปให้ทวีคูณขึ้น คล้ายๆกับว่าบ่แม่นทวีคูณอย่างเดียว บางมื้อก็ลืมส่งสตอรี่ ยังบ่ทันครบห้าช่องทางเนาะค่ะเนาะ ยังบ่ทันได้ครบ ถ่ายรูปไปก็ติดเนื้อหาแล้วเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้บ่เว้าหลายยายห่าง เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะ ย้านเพิ่นเบื่อแหมค่ะ ข้อยติดละเมิด การละเมิด การละเมิดเนื้อหาเป็นบางส่วน ข้อยก็รู้แล้วค่ะ พี่น้องคะ ข้อยติดละเมิด การละเมิด การละเมิดเนื้อหาเป็นบางส่วน ข้อยก็รู้แล้วค่ะ พี่น้องคะ กับคำบรรยาย จักบ่ฮู้ใครบรรยายว่าจั่งใด ได้ไปนำลบคลิปตั้งแต่เดือนพฤษภาคม และ เพิ่นว่า โอ๊ย เว้าหลาย <coughs> ขออนุญาต ขอกราบประทานอภัย ต้องทวีคูณขึ้น ทวีคูณขึ้นทุกวันทุกวัน ประมาณนี้ล่ะค่ะ ทำคลิปให้ทวีคูณขึ้น คล้ายๆกับว่าบ่แม่นทวีคูณอะ ตอบได้แค่แต่คอมเมนต์ เขาเจ้าบ่มารับชมคลิปให้แหม <laughs> ก็บ่ว่าเพิ่นดอกเนาะ ก็อย่าดอก เพิ่นบอกว่าให้ขยันทำคลิป ถึงว่าเพิ่นถึงบอกหายากเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนเฒ่าคนแก่ สิไปเอาคลิปมาแต่ไสแม่นบ่ บ่ หายากเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนเฒ่าคนแก่ สิไปเอาคลิปมาแต่ไสแม่นบ่ บ่ หายากเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนเฒ่าคนแก่ สิไปเอาคลิปมาแต่ไสแม่นบ่ บ่ ยอด มีรายได้ มียอดเหรียญขึ้น จักกะทำทวีขึ้นซั่นตั่ว หายากเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนเฒ่าคนแก่ สิไปเอาคลิปมาแต่ไสแม่นบ่ บ่ ขอบคุณที่รับชมมากๆค่ะ ขอบคุณหลายๆ บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมมากๆค่ะ ขอบคุณหลายๆ บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ ต้องทวีคูณขึ้น ทวีคูณขึ้นทุกวันทุกวัน ประมาณนี้แหละค่ะ ทำคลิปให้ทวีคูณขึ้นคล้ายๆกับว่ามันเป็นทวีคูณ ขอบคุณที่รับชมมากๆค่ะ ขอบคุณหลายๆ บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ นั่นแหละจ้ะพี่น้องจ๋า กับอีกอย่างหนึ่งบัดที่นี่ไปทักเขาเจ้า ไปทักเขาเจ้า เขาเจ้าเอาแบบธรรมชาติไปเลย ถ่ายจั่งใดก็จั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ การรับทำ การ บัดนี้ฮู้แล้วบัดนี้ มาฮู้แล้ว การลงคลิปน้อย การลงคลิปน้อย บ่ได้เด้อค่ะเด้อ เพิ่นบอกว่า เอามาจด เอามาจด ว่าซั่นเพิ่นว่า สวัสดีนะคะ ข้อยก็รู้แล้วล่ะว่า วิธีเฮาติดแดงนะ หายากเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนเฒ่าคนแก่ สิไปเอาคลิปมาแต่ไสแม่นบ่ บ่คือผู้เพิ่น คนน้อยหนุ่มซุ่มกำ คนที่เพิ่นบ่มีเวียกบ่มีงานแม่นบ่ เพิ่นไปเที่ยวหั้นหั้นนี่นี่ เพิ่นสะดวกสบาย จัดทำอันใดเพิ่นก็เป็นคลิปเนาะค่ะ ให้เพิ่มขึ้น จากยอดที่เฮาเคยทำสามคลิป เฮาก็ต้องเอาห้าคลิปจั่งซี้แหมค่ะ ว่าทุกคนทุกท่านก็ต้องว่าให้ขยันทำคลิปและขอบคุณ ขอบคุณผู้ให้กำลังใจ ขอบคุณผู้มารับชมคลิป นั่นคือกำลังใจอันสุดแรงเกิด เอาแบบธรรมชาติไปเลย ถ่ายจั่งใดก็จั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ การรับทำ การ เพิ่นบอกว่า เอามาจด เอามาจด ว่าซั่นเพิ่นว่า สวัสดีนะคะ ข้อยก็รู้แล้วล่ะว่า วิธีเฮาติดแดงนะ หายากเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนเฒ่าคนแก่ สิไปเอาคลิปมาแต่ไสแม่นบ่ บ่ ฮู้จักแล้ว ลดเพราะหยัง ลดเพราะคลิปเฮาทรงตัว เฮาบ่เพิ่มขึ้น เจ้าจะได้ นั่นแหละจ้ะพี่น้องจ๋า กับอีกอย่างหนึ่งบัดทีนี้ ไปทักเขาเจ้า ไปทักเขาเจ้า เขาเจ้า เพิ่นบอกว่า เอามาจด เอามาจด ว่าซั่นเพิ่นว่า สวัสดีนะคะ ข้อยก็รู้แล้วล่ะว่า วิธีเฮาติดแดงนะ บัดนี้ฮู้แล้ว บัดนี้ มาฮู้แล้ว การลงคลิปน้อย การลงคลิปน้อย บ่ได้เด้อค่ะเด้อ การถ่ายทำก็ค่อนข้างว่า ถ่ายทำไปเรื่อยๆ ตัดต่อคลิปบ่เป็นค่ะพี่น้อง ตัดบ่เป็น คลิปลงหน่อยบัดนี้ ข้อยเห็นแล้วการติดแดงของข้อย เส้นบ่ขึ้น เส้นน่ะ เส้นของอันน่ะลดลงทุกวันทุกวันเนาะค่ะเนาะ ซั่นว่า โอ๊ย เว้าหลาย <coughs> ขออนุญาต ขอกราบประทานอภัย สวัสดีค่ะพี่น้อง จะมาเว้าสู่ฟัง ใจเย็นๆเด้อ ข้อยลำเลียงไว้ ข้อยจดไว้แล้ว ที่เจ้าของทำคลิปยาว ทำคลิปยาว ทำคลิปสั้นเนาะค่ะเนาะ ในช่องของคุณคิดอะไรอยู่ แล้วก็ตัดไปเป็นคลิปเรียวใน ฮู้จักแล้ว ลดเพราะหยัง ลดเพราะคลิปเฮาทรงตัว เฮาบ่เพิ่มขึ้น เจ้าจะได้ บาดนี้ อันน่าสะพรึงกลัวค่ะ การละเมิด เว้าถึงเรื่องรายได้ ข้อนั่นล่ะค่ะ พี่น้องคะ นะคะนะ คลิปนี้บ่เว้าหลายยายห่าง เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะ ย้านเพิ่นเบื่อแหมค่ะ นั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า กับอีกอย่างหนึ่งบัดทีนี้ ไปทักเขาเจ้า ไปทักเขาเจ้า เขาเจ้า นั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า กับอีกอย่างหนึ่งบัดทีนี้ ไปทักเขาเจ้า ไปทักเขาเจ้า เขาเจ้า ฮู้จักแล้ว ลดเพราะหยัง ลดเพราะคลิปเฮาทรงตัว เฮาบ่เพิ่มขึ้น เจ้าจะได้ นะคะนะ คลิปนี้บ่เว้าหลายยายห่าง เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะ ย้านเพิ่นเบื่อแหมค่ะ คอนเทนต์รอบตัวเพิ่นว่า รอบตัวจริงๆค่ะ กินกาแฟข้อยก็เอาลง กินขนมเส้นข้อยก็เอาลง กินหยังก็อย่า ภาพนิ่งก็คือกันค่ะพี่น้อง ข้อยพยายามที่สุดละซุมื้อนี้ บัดนี้ฮู้แล้ว บัดนี้ มาฮู้แล้ว การลงคลิปน้อย การลงคลิปน้อย บ่ได้เด้อค่ะเด้อ ที่เจ้าของทำคลิปยาว ทำคลิปยาว ทำคลิปสั้นเนาะค่ะเนาะ ในช่องของคุณคิดอะไรอยู่ แล้วก็ตัดไปเป็นคลิปเรียวในคอนเทนต์รอบตัวเพิ่นว่า รอบตัวจริงๆค่ะ กินกาแฟข้อยก็เอาลง กินขนมเส้นข้อยก็เอาลง กินหยังก็อย่า ภาพนิ่งก็คือกันค่ะพี่น้อง ข้อยพยายามที่สุดละซุมื้อนี้ ขอบคุณที่รับชมมากๆค่ะ ขอบคุณหลายๆ บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้ คือผู้เพิ่น คนน้อยหนุ่มซุ่มกำ คนที่เพิ่นบ่มีเวียกบ่มีงานแม่นบ่ เพิ่นไปเที่ยวหั้นหั้นนี่นี่ เพิ่นสะดวกสบาย จัดทำอันใดเพิ่นก็เป็นคลิป ต้องทวีคูณขึ้น ทวีคูณขึ้นทุกวันทุกวัน ประมาณนี้ล่ะค่ะ ทำคลิปให้ทวีคูณขึ้น คล้ายๆกับว่าบ่แม่นทวีคูณว่ะ ตอบได้แค่แต่คอมเมนต์ เขาเจ้าบ่มารับชมคลิปให้แหม <laughs> ก็บ่ว่าเพิ่นดอกเนาะ ก็อย่าดอก เพิ่นบอกว่าให้ขยันทำคลิป ถึงว่าเพิ่นถึงบอกยอด มีรายได้ มียอดเหรียญขึ้น เจ้าก็ทำทวีขึ้นซั่นตั๊ว ว่าหายากเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนเฒ่าคนแก่ สิไปเอาคลิปมาแต่ไสแม่นบ่ บ่นะคะนะ คลิปนี้บ่เว้าหลายยายห่าง เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะ ย้านเพิ่นเบื่อแหมค่ะ นั่นแหละจ้ะพี่น้องจ๋า กับอีกอย่างหนึ่งบัดทีนี้ไปทักเขาเจ้า ไปทักเขาเจ้า เขาเจ้าฮู้จักแล้ว ลดเพราะหยัง ลดเพราะคลิปเฮาทรงตัว เฮาบ่เพิ่มขึ้น เจ้าจะได้หายากเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนเฒ่าคนแก่ สิไปเอาคลิปมาแต่ไสแม่นบ่ บ่ หายากเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนเฒ่าคนแก่ สิไปเอาคลิปมาแต่ไสแม่นบ่ บ่ ฮู้จักแล้ว ลดเพราะหยัง ลดเพราะคลิปเฮาทรงตัว เฮาบ่เพิ่มขึ้น เจ้าจะได้ ข้อยติดละเมิด การละเมิด การละเมิดเนื้อหาเป็นบางส่วน ข้อยก็รู้แล้ว